สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 มกราคม 2565 นะคะ อยู่ในเรื่องเดิมค่ะ คือเรื่องของ การเขียนเรื่องจากภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเฉลยของเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางการเขียนเรื่องนะคะ จริงๆแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เพียงแค่ว่าเวลาที่นักเรียนเขียนนะคะ ให้เขียนคำให้ถูกต้องก็พอ แล้วก็มีคำให้มันตรงกับภาพเท่านั้นนะคะ ก็ได้คะแนนแล้วเนาะลูกเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ คุณครูเนี่ยก็เป็นแนวทางให้นักเรียนเฉยๆนะคะ อย่างในภาพคุณครูก็แต่งเรื่องว่าห้องเรียนน่าอยู่นะคะ คุณครูก็แต่งว่า หลังจากเลิกเรียนวันนี้เป็นเวรประจำวันของฉันและเพื่อนๆ พวกเราช่วยกันเก็บกวาดเช็ดถูห้องเรียนและกระดานดำ ให้สะอาด ร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดให้เสร็จ โดยเร็วก่อนกลับบ้าน ฉันและเพื่อนมีความสุขมากที่ได้ช่วยกันทำความสะอาด และถ้าห้องเรียนของเราสะอาด ก็จะทำให้เราเรียนได้อย่างมีความสุขมากขึ้น นี่จบแค่นี้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เพียงแค่ให้มันตรงนะคะกับภาพของเรา เอ๊ะ ภาพของเราเป็นภาพ ปัดกวาดนักเรียน จะไปปรุงอาหารก็ไม่ใช่นะคะ เราก็แต่งให้มันตรงกับภาพเท่านั้นเองก็ได้คะแนนไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาเนื้อหาถัดไปนะคะ ก็คือการคิดจินตนาการนะคะ มารู้จักการคิดจินตนาการก่อน มันคืออะไรนะคะ มันก็คือความคิดเชื่อมโยงประสบการณ์ของเรานะคะ และความจริงในชีวิตจริง ไปสู่อนาคตหรือเชื่อมโยงเรื่องราว แล้วก็เหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ย โดยผูกเป็นเรื่องราว ขึ้นนะคะ มาจากความคิดของตัวนักเรียนเองของตัวเราเอง ในการคิดจินตนาการขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นการเขียนเรื่องจากจินตนาการ คืออะไรนะคะ มันก็คือเป็นการเขียนนะคะที่ผู้เขียนเนี่ยแสดงความคิดจินตนาการและก็ประสบการณ์ของตนมาเชื่อมโยง นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะทีนี้เรามาดูวิธีนะคะปฏิบัติในการเขียนเรื่องจากจินตนาการกันก่อนเนาะ หนึ่งนะคะเราจำเป็นจะต้องวางโครงเรื่อง ของเรื่องเนี่ยที่จะเขียนก่อนค่ะ 2ก็คือคิดลำดับเหตุการณ์ว่าเราจะ ขึ้นต้นว่าอะไรดีเราจะใช้เรื่องราวแบบไหนดีนะคะในการเขียน ต้องมีลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องให้มันสอดคล้องแล้วก็สัมพันธ์กัน 3 ก็คือย่อหน้าใหม่ถ้านักเรียนเขียนเยอะนะคะย่อหน้าใหม่เนี่ยเมื่อขึ้นตอนใหม่ เพื่อให้อ่านสะดวกนะคะแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเราจำเป็นก็เลยจำเป็นจะต้องเขียนย่อหน้าใหม่นั่นเองค่ะแต่ว่าถ้าเราแต่งเรื่องจากภาพเนี่ย ให้เขียนแค่ไม่กี่บรรทัดนะคะ 4-7 บรรทัดเราไม่จำเป็นต้องไปย่อหน้าใหม่ เราเขียนย่อหน้าเดียวให้จบเลยเนาะ และต่อ ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะเขียนสะกดคำให้ถูกต้องชัดเจนข้อนี้สำคัญนะคะนักเรียน เขียนสะกดคำให้ถูกต้องชัดเจนถ้านักเรียนเขียนคำไม่ถูกนะคะคณะกรรมการหรือว่าครูตรวจเนี่ยเขาก็จะหักคะแนนในข้อนี้ของนักเรียนไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่นักเรียนเขียนนะคะต้องสะกดคำให้ถูกต้องชัดเจนนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะเขียนด้วยลายมือที่สวยงามสะอาดแล้วก็น่าอ่านนะคะถ้าเราเขียนแล้วผู้ตรวจเนี่ยอ่านไม่ออกคุณครูอ่านไม่ออกนะคะเขาก็จะอาจให้คะแนนน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจะเขียนเนี่ยก็ต้องตัวหนังสือลายมือสวยๆนะคะไม่ต้องสวยมากก็ได้ลูกแต่สะอาดสะอ้านและก็น่าดูนะคะถ้าเรา จะลบดินสอออกเราก็ควรที่จะลบให้สะอาดนะคะไม่ใช่ลบพอลวกๆเนาะลบแล้วมันยังมีรอยดำอยู่แบบนี้ก็มันไม่สะอาดนะคะมันก็ไม่น่าดูเนาะน่าอ่านนั่นเอง ถัดมาข้อที่ 6 นะคะเราจำเป็นจะต้องตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่เราเขียนด้วยถ้าเรื่องของเราเป็นการทำความสะอาดแต่ชื่อเรื่องของเราว่า สุขใจวันนี้อาหารอร่อยก็ไม่ใช่นะคะไม่ได้เกี่ยวกันเลยเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องแล้วก็ชื่อเรื่องจำเป็นจะต้องสอดคล้องกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาของเรากันก็คือการเขียนเล่าเรื่องจากภาพนะคะก็คือเป็นการใช้ประสบการณ์ร่วมกับจินตนาการ ของแต่ละคนค่ะของแต่จินตนาการของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการเขียนของแต่ละคนก็เลยไม่เหมือนกันจะเอามาเหมือนกันก็ไม่ได้เพราะว่า คนหนึ่งคนมีจินตนาการแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ โดยดูจากภาพเป็นพื้นฐานเราดูภาพแล้วแหละนะคะแล้วก็เราก็ใส่จินตนาการว่ามันควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามความคิดของเรานะคะแล้วก็เรียบเรียงเรื่องราวเนี่ยต่างๆจากภาพให้มีความเกี่ยวเนื่องกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูหลักการเขียนเรื่องจากภาพกันนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เมื่อเราดูภาพแล้วก็พิจารณารายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ เวลาที่เราจะเขียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งจากภาพ เราก็ควรที่จะดูว่าภาพภาพนั้นเนี่ย มีอะไรบ้าง มีคนกี่คน เขาน่าจะทำอะไรนะอะไรน่าจะเป็นใจความหลัก เป็นภาพของคนกำลังรดน้ำต้นไม้ เอ๊ะ มันควรจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ นะคะ แบบนี้นะคะ ควรจะพิจารณาให้ละเอียดก่อนที่จะเริ่มเขียนนะคะ ถัดมาข้อที่ 2 ก็ใช้จินตนาการค่ะ ผูกเรื่องราว ย้อนไปในอดีตหรือว่าคิดไปให้ว่าในอนาคตนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันเราอาจจะเสริมปรุงแต่งอะไรเข้าไปด้วยนั่นเองนะคะ 3 ก็คือสร้างความคิดค่ะ คำนึงโดยใช้ความเป็นจริงเป็นฐานนะคะ ไม่ใช่ว่า วันนี้ฉันบินได้ก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องอิงความเป็นจริงไปด้วย ไม่ใช่ใช้จินตนาการอย่างเดียวนะคะ โอเค ต่อมาค่ะ นั่นก็คือข้อที่ 4 นะคะ เรียงลำดับเรื่องให้ต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่ว่าเขียนเรื่องนี้ แล้วพอไปกลางๆเรื่องนะคะ เปลี่ยนใจความใหม่ ไม่ใช่นะคะ ถ้ามันอยู่เรื่องไหน เราเขียนเกี่ยวกับเรื่องไหน ภาพภาพนั้นเป็นเรื่องเรื่องไหน เราก็ให้อยู่ณจุดๆนั้นอย่าเปลี่ยนเรื่องนะคะ หรือว่าอย่านอกเรื่องนั่นเอง ข้อ 5 ค่ะ เขียนเล่าความนะคะ ให้ต่อเนื่องกัน เนาะ เหมือนที่ครูบอกนั่นแหละ อย่าพยายามเปลี่ยนเรื่องนะคะ ลำดับเหตุการณ์ให้มันต่อเนื่องกัน 6 ก็คือตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจนั่นเอง แล้วก็ข้อ 7 ค่ะ เขียนลายมือให้อ่านง่ายนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ มาถึงกิจกรรมของเราวันนี้กันค่ะ กิจกรรมของเราวันนี้นะคะ ให้นักเรียนแต่งเรื่องจากภาพ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดความยาว 4-7 บรรทัดนะคะ โดยเป็นภาพภาพนี้นะคะเดี๋ยวเกริ่นก่อนภาพภาพนี้ นักเรียนคิดว่ามันควรจะ เป็นภาพที่อยู่ที่ไหนเอ่ย คิดว่าจะอยู่ที่ไหนคะ ภาพภาพนี้ บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ ห้องหนูก็มีตู้แบบนี้เลยค่ะ ในห้องเรียนของหนูอาจจะบอกว่าห้องเรียน แต่เอ๊ะ หนังสือเยอะขนาดนี้นะคะคุณครู ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องสมุดแน่เลย เราก็จำเป็นต้องเริ่มในเรื่องของห้องสมุดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเคค่ะ ให้เวลานะคะ วันนี้เราเรียนกัน 2 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ ก็ทำให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ในไลน์กลุ่ม สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ